สวัสดีค่ะ What's up guys? I hope you all are doing well. Today's recipe is fried tamarind chili paste. I am sure you guys are gonna love it. โอเค วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูน้ำพริกมะขามอ่อนนะคะ เรามาลงมือทำกันได้เลยค่ะ ใส่เกลือนะคะ แล้วก็มะขามอ่อนลงไปนะคะ จากนั้นก็โขลกให้ละเอียดเลยค่ะ วัตถุดิบและเครื่องปรุงรสทั้งหมดนะคะ คลิกลงไปดูได้นะคะใน description box ของเรานะคะ จากนั้นนะคะใส่กระเทียมลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยหอมแดงค่ะ แล้วก็โขลกให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นนะคะใส่พริกขี้หนูสวนลงไปค่ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยนี่ตามใจเลยค่ะ โขลกให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะใส่กะปิลงไปค่ะ แล้วก็โขลกคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปผัดค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาหมูบดนะคะ ลงไปผัดก่อนค่ะ ผัดหมูบดกับน้ำมันพืชนะคะ ให้หมูบดสุกก่อนนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งลงไปค่ะ ผัดให้กุ้งกับหมูนะคะ สุกก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ เอาน้ำพริกนะคะ ที่เราโขลกไว้เนี่ยค่ะ เอาไปผัดค่ะ ผัดให้หอมๆเลยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราก็จะได้กลิ่นหอมๆลอยมาแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ หรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้ค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ลองชิมรสดูนะคะ กลิ่นหอมยั่วยวนมากเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เอาน้ำพริกที่ผัดเนี่ยค่ะ ไปคลุกกับหมูแล้วก็กุ้งนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ Thank you for watching, and if you enjoyed the video, don't forget to subscribe and give the video a thumbs up. That will help me a lot. Thank you once again and see you next time. Peace.